สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่3นะครับ3 มกราคม 65นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม วันนี้ก็มาช้าเหมือนเดิมนะครับรอบเช้านะครับ เมื่อคืนไปเข้าเวรโรงพยาบาลสนามนะครับ มาดูที่ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษก็จะมี97 79 69 96เมื่อวานวันที่2นะครับเข้า69นะครับ เข้า69อีกแล้วนะครับเมื่อวานก็เข้านะครับ วันที่2นะครับเมื่อวานวันที่2ก็เข้านะครับเข้า69นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่ง VIP นะครับ เด่น7วิ่ง9ดูที่นอยปกติ นอยปกติก็จะมี31 13 75 57เลขเด่นเลขวิ่งปกตินะครับเด่น3วิ่ง5นอย VIP นอย VIP ก็จะมี65 56 26 62ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น2วิ่ง6ก็จะประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับบางวันก็ออกตรงๆเหมือนเมื่อวานนะครับให้69 VIP นะครับให้69 VIP เมื่อวานวันที่2นะครับให้69 VIP มาออกปกติล่างนะครับ69นะครับประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ